ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวตอนพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวพี่มาเอา
มาเอากล่องเหรอคะ ได้ แต่ว่าเดี๋ยวหนูไปดูให้ว่ามีที่เอาไว้หรือเปล่า ถ้าถ้ามีที่เอาไว้ได้ก็จะได้เอากล่องกลับเลย จะได้ไม่กลับมาไง
น้องฟ้าถ่ายรูป
แต่ว่าถือเพื่อ
แต่พี่ก็จะดูยันสว่างนั่นแหละ
ได้อะ
เหรอคะโอ้จะดูอยู่จะถ้าถ้าจะมาดูอยู่ค่อยมาเอาเท่านั้นน่ะ
อันนี้แกฝาก
ได้
โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยพี่น้องมาหมานเตเว่นแท้ถ่ายให้หน่อยนี่นี่ถ่ายให้หน่อย ขอบคุณค่ะ โอ้ยมันจะได้มาหวานเตเว่นแท้ขอบคุณนะคะ
สว่างสว่างไหม อ่าอันนี้
พูดอ่ะพอท่านขึ้นเวทีกันได้แล้ว
นั่นแล้วนั่นแล้วขนาดแต่งตัวอยู่กันยัง
ผู้ใดอีกหือผู้หนึ่งน่ะ
ตรงยายตรงตรงยายใสตรงตรง เอิ้นตรงมาเอามาไล่เนี่ยตรง
ตรงนี้กระยามาตรงนี้แน่นี่เนี่ย
ตรงตรงตรง
กลับมาเถอะ
มาเอามาไล่เร็วๆ
กลับน้อย
แลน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  ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพี่ลินลดาจากอังกฤษนะคะ เจ้าเป็นน้องแล้วติ
ไปหลานค่ะ
โอ้เป็นหลานโอ้ มาว่าอยู่ว่ามา มาละแม่ แลน พูดหน่อยพอต้นขึ้นเวทีกันได้มาไล่แล้วโอ
นั่น้แล้ว
ย ขอบคุณพี่สาวจากอังกฤษนะคะ บ่ได้มีแต่มาไล่มาให้น้องยังมีขนมขนมพวกเนี้ยพูดอ่ะ จะได้ไปตั้งจะได้ตั้งไว้อ่า จะได้เอา
น้องฟ้าถ่ายรูปให้หน่อย
ค่ะ
ประมาณเตเว่นจ้ะเนาะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ พี่ลินลดาจากอังกฤษค่ะ